สวัสดีครับมาดูผลหุ้นรอบบ่ายกันนะครับ หุ้นรอบบ่ายนี้เป็นสองตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ ของนิเคของจีนของห้างนะครับเดี๋ยวเบิ้ลทบอะไรไงมาดูกันกลางคลิปนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับเลขของวันวันศุกร์ครับเลข สี่เก้า นะครับ สี่เก้า นะครับ คำว่าก็นี่ครับตามในไลน์กลุ่มนะครับ มองเห็นนะครับ เห็นนะครับ สี่เก้า นะครับ ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ นี่ครับหุ้นรอบบ่ายวันที่ สิบเอ็ด นะครับ นี้จีนห้างเลข สี่สิบเก้า นะครับ ขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ สี่สิบเก้า บวก ยี่สิบสี่ ได้ เจ็ดสิบสาม นะครับ สี่สิบเก้า ลบ ยี่สิบสี่ ได้ ยี่สิบห้า เป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ แต่ตอนกดจริงมันถ้าจะตัดที่มันตัวหนึ่งอะไรก็ตัดได้นะครับ สี่เก้า ครับก็ถูกนิเคครับนิเคปิด สอง ตัวที่ เจ็ดสอง นะครับ เกือบหลุดครับ ส่วนท่านที่จะตามในไลน์กลุ่มก็ทั้งปีปีละหกร้อยบาทครับ ตามได้ทั้งปีครับ จะรออัดเฉพาะช่วงที่ถูกก็ได้นะครับ ส่วนมันมี สองสาม รอบก็แนะนำตามนี้นะครับ ถูกรอบแรกจะหยุดก็ได้นะครับ ปลอดภัยที่สุดนะครับ รอบแรกไม่ถูกเบิ้ลทบมาที่รอบสองรอบสามลักษณะนี้นะครับ ลองไปบวกลบดูเองนะครับ อันนี้เป็นไลน์ ไอ ดี ผมทักทายได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เริ่มเล่นหุ้นหนึ่งชุดนะครับ มีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ทุนสำรองหมายถึงว่ายังไงก็ต้องมีครั้งที่มันหลุดครับ หลุดแล้วปลอดภัย เอ่อ ครั้งที่มันหลุดหลุดแล้วก็ต้องเบิ้ลทบมารอบต่อไปนะครับ หรือวันที่มันหลุดนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะถูก เยอะก็จริงครับ แต่ก็ต้องมี วันที่มันหลุดครับ หลุดแล้วปลอดภัยที่สุดก็คือหยุดก่อนหนึ่งวันครับ รอเลขมันถูกแล้วค่อยมาอัดช่วงที่มันถูกนะครับ จะปลอดภัยที่สุดนะครับ โอเค สัปดาห์หน้าก็พุธกับพฤหัสลงให้ครบทั้งสี่ชุดนะครับ แล้วสัปดาห์หน้าจะมีจีนลงให้สามวันอังคารพุธพฤหัสนะครับ โอเคนะครับ เรามาลุ้นผลสัปดาห์หน้ากันนะครับ